จาเร็ด เลโตนักแสดงโจ๊กเกอร์กำลังจะมีภาพยนตร์จาก comics อีกครั้ง แต่ข้ามไปยังจักรวาลของโลก Marvel Spider-Man ของ Sony ในบทบาท Morbius วันนี้เราจึงมีเกร็ดมาฝากครับสำหรับแฟนๆ ก่อนไปชม Morbius ซึ่งจริงๆ แล้วต้นกำเนิดของตัวละครนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับ ดี ซี อยู่นิดหน่อยด้วยนะ
Michael Morbius. Discover who you're meant to be. The bad guy.
Morbius กับ ดี ซี ถึงแม้ Morbius จะเป็นตัวละครของฝั่ง Marvel แต่จริงๆ แล้วเขามีความเกี่ยวข้องกับ ดี ซี แบบอ้อมๆ ด้วยนะครับ แน่นอนแหละว่านักแสดงอย่างจาเร็ด เลโตก็คือผู้แสดงใน Suicide Squad ในปี สองพันสิบหก โดยรับบทเป็นโจ๊กเกอร์ และมาแสดงในฉากถ่ายทำเพิ่มเติมของ Zack Snyder Justice League รู้กันไหมครับว่าใบหน้าของตัวละคร Morbius ฉบับ comics มันมาจากนักแสดงที่เคยแสดงในภาพยนตร์ของ ดี ซี อย่างแบทแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็คือคุณแจ็ค พาแรนซ์ซึ่งเขาแสดงเป็นคาร์ล กริมสันในหนังแบทแมนเรื่องนั้น และก็บังเอิญบังเอิญว่าจาเร็ด เลโต้เนี่ยเล่นเป็นโจ๊กเกอร์มาก่อน แล้วคาร์ล กริมสันในเรื่องเนี่ยก็ถูกโจ๊กเกอร์ฆ่าตาย ทำไมมันบังเอิญอย่างนี้ ซึ่งรูปลักษณ์ใบหน้าของคุณแจ็คพาแลนซ์นั้นผู้สร้างไปดึงตอนที่เขาเล่นในหนังทีวีอย่างแบรมสโตเกอร์แดคิวล่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แถมในตัวอย่างยังเผยนักแสดงอย่างไมเคิลคีตันนักแสดงแบทแมนจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เช่นกันก็จะมารับบทว u ลเชอร์จาก Spider-Man Homecoming เอ๊ะแต่ว่าตัวนี้มันอยู่ใน เอ็ม ซี ยู นี่มันมาโผล่ในจักรวาลโซนี่ได้ยังไงนะ อ๋อเกรดอีกอย่างนะครับกิลเคนศิลปินผู้สร้างตัวละคร Morbius เนี่ยก็เป็นผู้สร้างตัวละครฮาวจอร์แดนหรือ Green Lantern ด้วย Morbius เกิดมาได้เพราะเรื่องเรตติ้ง จริงๆ Morbius เนี่ยเกือบจะไม่ได้เกิดมาในแบบตัวละครที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าจาก Comic Code ที่ออกมาจัดเรทการ์ตูนหลังจากที่มีหนังสือวิพากษ์วิจารณ์ comics ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ในเล่มที่ชื่อว่า Seductions of Innocence ว่า comics นั้นมอมเมาเยาวชน โดยเฉพาะการ์ตูนแบทแมนจาก ดี ซี เนี่ยที่ให้โรบินไปอยู่กับแบทแมนสองคนในคฤหาสน์เหมือนเป็นคู่รักชายรักชายยังไงอย่างนั้น และอีกอย่างที่พวกเขาวิจารณ์ก็คือพวกการ์ตูนผีแวมไพร์ต่างๆ ผลพวงจากการวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ตกมาถึงทั้ง ดี ซี และ Marvel ทำให้เกิดมีการจัดเรทการ์ตูนขึ้นมาที่เรียกว่า Comics Code โดยออกกฎว่าไม่อนุญาตให้ใช้ตัวละครผีสางอย่างแวมไพร์มนุษย์หมาป่า หรือภูตผีในการ์ตูนได้ จนกระทั่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กฎนี้ได้ปรับลดให้สามารถนำตัวละครที่โดนแบนเนี่ยกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งที่ผู้สร้าง Morbius อย่างคุณรอยโทมัสและกิลเคนก็ตั้งใจเลยครับ ก็จะเอาตัวละครอย่างแดคิวล่าเนี่ยมาเป็นศัตรู Spider-Man แต่สแตนลีย์ก็ห้ามพวกเขาไว้
You shall not pass!
พวกเขาจึงต้องปรับแนวคิดนั้นใหม่ มาสร้างแวมไพร์ดูดเลือดแบบแนวไซไฟแทนที่จะเป็นแฟนตาซีความรุนแรงแบบแดร็กคิวล่าออกมาในนามว่า Morbius Morbius เป็นใบเบิกทางให้เบรดและแดร็กคิวล่ามาในมาเวล ถึงสแตนลีย์จะห้ามไม่ให้เอาแดร็กคิวล่ามาอยู่ในเล่ม Spider-Man นั่นก็คงเพราะว่าเขามีแผนจะนำเอาแดร็กคิวล่ามาลงไว้ให้มาเวลอยู่แล้วครับ การที่ Morbius แวมไพร์มาลองเชิงก่อน เพราะเขาต้องการดูว่าแวมไพร์ตัวนี้จะไปขัดกฎอะไรของ Comic Code หรือไม่ ผลก็คือเล่มที่ Morbius ปรากฏตัวนั้นผ่านฉลุย สแตนลีย์จึงนำเอาแดร็กคิวล่ามาทำเล่มฉายเดี่ยวของตัวเองอย่าง The Tomb of Dracula โดยมอบหมายให้คุณรอยโทมัสที่ทำ Morbius และแกรี่คอนเวย์กับจีนโคแลนมาดูแล ซึ่งเล่มนี้เองก็ประสบความสำเร็จครับ และก็กำเนิดตัวละครนักล่าแวมไพร์อย่างเบรดขึ้นมา แต่ความดังของแดร็กคิวล่านั้นอยู่ในระยะสั้น คนที่กลายเป็นดาวเด่นของมาเวลในฐานะแวมไพร์มีเพียงสองคนก็คือ Morbius และเบรด พิเศษสำหรับแฟนๆ Morbius ครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถซื้อถัง super size ป๊อปคอร์นลาย Morbius โดยมีโปรโมชั่น ซื้อถัง super size หนึ่งถัง พร้อม Pop Star ไมโครเวฟหนึ่งกล่อง เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หรือถัง super size พร้อมป๊อปคอร์นขนาด สามร้อยห้าสิบห้า ออนซ์หนึ่งถัง ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท และสุดคุ้มสุดๆ กับถัง super size พร้อมป๊อปคอร์นขนาด สามร้อยห้าสิบห้า ออนซ์หนึ่งถัง น้ำอัดลมขนาด สามสิบสาม ออนซ์สองแก้ว ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้แล้วที่เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา หรือสั่งผ่านออนไลน์ได้แล้วที่แอป Shopee หรือ Lazada โดยการพิมพ์ค้นหา Major Mall Morbius ในหนังเบรดก่อนจาเร็ด เลโตจะมารับบท Morbius ทราบกันจริงๆไหมครับว่า Morbius เกิดปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องเบรดที่ New Line Cinema แผนกทำหนังของ Warner Brothers เคยสร้างไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพราะในตอนจบดั้งเดิมของเบรดจะมีการปรากฏตัวของ Morbius เพื่อปูทางไปยังภาคต่อเบรดสอง โดยเป็นไอเดียของผู้กำกับสตีเฟน นอริงตันและเดวิด เอส โกเยอร์ผู้เขียนบทภาพยนตร์ ไอเดียที่จะทำ Morbius เป็นตัวร้ายเบรดสองก็ถูกแก้ไปครับเพราะผู้กำกับนอริงตันถอนตัวและได้กิลเรโม เดลโทโรมาแทน ตัวละครนี้จึงไม่ได้ปรากฏตัวในเบรด น่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่สองตัวละครนี้เกือบจะได้มาเจอกันแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะครับ ทั้งสองเวอร์ชั่นอาจจะได้โคจรมาพบกัน เพราะว่าเอมี่ ปาสกาลโปรดิวเซอร์ของทาง Sony Picture และเควิน ไฟกี้โปรดิวเซอร์ของ Marvel Studio ก็บอกว่าเป็นไปได้ที่จะนำเอาเวอร์ชันทั้งสองมาโคจรเจอกันในอนาคต แฟนๆคงต้องมาลุ้นกันว่าจาเร็ด เลโต้จะได้ไปต่อในบทบาท Morbius ยาวๆไหม แล้วถึงตอนนั้นจะได้ไปเจอกับมหาชาลาอาลีในฐานะของเบรดหรือเปล่า ดรไมเคิล Morbius คือใคร มาถึงตรงนี้แล้วต้องแนะนำกันหน่อยนะว่าไมเคิล Morbius เนี่ยเป็นใคร เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชีววิทยาที่หมกมุ่นในการหาทางรักษาตัวเองจากโรคหายากที่เกี่ยวข้องกับเลือดในร่างกาย จึงต้องค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเลือดของสัตว์ และนำมาทดลองกับร่างตัวเอง เพื่อจะได้รักษาและมีชีวิตต่อไป ซึ่งการวิจัยและทดลองด้วยการใช้ร่างตัวเองนั้นทำให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงเหมือนกลายเป็นแวมไพร์แต่ก็ไม่ใช่แวมไพร์นะ เพียงแค่มีความสามารถที่คล้ายแวมไพร์เท่านั้น พอเขาแปลงกายก็จะมีพลังความเร็วอันรวดเร็ว รักษาตัวเองได้ กำลังเหนือมนุษย์ แถมยังสามารถเหาะเหินเดินอากาศ ที่บอกว่าไม่ใช่แวมไพร์เพราะว่าเขาไม่อ่อนแอต่อแสงแดดครับ ไม่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นค้างคาวได้เหมือนแวมไพร์ถึงทีมงานโปรโมทหนังจะเลี่ยงว่า Morbius นั้นไม่ใช่แวมไพร์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่ายังไงเนี่ย Morbius ก็คือแวมไพร์นั่นแหละครับ เพราะในจักรวาล Ultimate ของ Marvel นั้น Morbius นี่คือลูกชายของแดคิวล่าเลยนะครับ Morbius ตัวร้ายหรือตัวดี เช่นเดียวกับเวนอมนะครับ ตัวละคร Morbius กำเนิดมาในฐานะตัวร้ายของ Spider-Man ที่ทั้งโหดเหี้ยมและน่ากลัว และเขาก็แอบมีความเชื่อว่าเลือดของ Spider-Man อาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาชีวิตของเขาให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติอีกครั้งหนึ่ง และช่วงหลังๆใน comics เนี่ย Morbius ก็เริ่มทำหน้าที่ในการปกป้องเมืองนิวยอร์กนะครับ เพราะอย่างใน Maximum Carnage เขาก็เป็นพันธมิตรกับ Black Cat Spider-Man Venom เพื่อเอาชนะ Carnage และในเหตุการณ์หนึ่งเขาก็ปกป้องโลกจากซอมบี้ที่ลุกลามจักรวาลหลัก แต่ในฉบับภาพยนตร์ต้องไปลุ้นกันนะครับว่า Morbius เนี่ยจะดีหรือร้ายกันแน่ Morbius อยู่ในจักรวาลไหน ถึงแม้ Spider-Man No Way Home จะแนะนำรูปแบบของจักรวาลคู่ขนาน แต่คำถามคือแล้ว Morbius จัดอยู่ในจักรวาลไหนกันล่ะ จากในตัวอย่างมากมายที่เหมือนจะชี้ว่า Spider-Man มีตัวตนอยู่ในโลกของ Morbius ไหนจะมีการเอ่ยถึงตัวตนของ Venom ในโลกนี้
Who the hell are you, man?
I am Venom.
และก็การปรากฏตัวของไมเคิลคีตันจากจักรวาล เอ็ม ซี ยู แต่ทว่าเควินไฟกี้โปรดิวเซอร์ เอ็ม ซี ยู คงไม่ยอมให้ Morbius จากจักรวาลโซนี่มาดูดเลือดฮีโร่ในจักรวาลของพวกเขาเป็นแน่ Morbius จึงน่าจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับเวนอมครับ ที่เขาตั้งชื่อว่า Sony Spider-Man Marvel Universe แต่มันจะซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่งครับ เพราะผู้กำกับเรื่องนี้ Daniel Espinosa บอกว่าเหตุการณ์ของ Morbius นั้นจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับเวนอม ในตอนที่เอ็ดดี้บร็อกกลับมาจากจักรวาล เอ็ม ซี ยู ในฉากท้ายเครดิตใน Spider-Man No Way Home นั่นก็หมายความว่า Morbius อาจจะเป็นผลของการเปลี่ยนแปลงจักรวาลเวนอมที่ได้ผลกระทบในตอนท้ายของ No Way Home และตัวตนของ Spider-Man ในจักรวาลนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันแอนดรูว์ การ์ฟิลด์หรือโทบี้แม็กไกวร์ทางผู้กำกับก็บอกว่าในอนาคตเราก็จะได้รู้กันอีกไม่นานครับ โปเกมอน จากที่เราดูตัวอย่าง Morbius ก็จะพบว่าหนังนั้นนำเสนอในความมืดความ dark ความโหด ความดุดันพลังอันน่าหวาดกลัวของ Morbius ที่เต็มไปด้วย Special Effect อันตื่นตาตื่นใจ แต่เชื่อกันไหมครับว่าฉากเอฟเฟกต์โทนมืดพวกนี้เนี่ยดันไปได้แรงบันดาลใจมาจากสีสันสดใสจากเรื่องโปเกมอน เป็นการเปิดเผยของผู้กำกับ Daniel Espinosa เช่นกันครับ เขาบอกว่าแอนิเมชันหรือวิดีโอเกมของโปเกมอนเนี่ยมักจะใช้สีสันเพื่อบ่งบอกความสามารถของ monster แต่ละประเภททำให้เขานึกถึงเวลาที่ Morbius ใช้พลังต่างๆ เขาจึงนำเอาการนำเสนอพลังของโปเกมอนครับมาใส่ในเรื่อง Morbius อย่างเช่นตอนที่กระโดดเราจะเห็นไอสีม่วง หรือตอนที่บินเราจะเห็นเป็นไอสีส้ม รวมถึงท่วงท่าการต่อสู้ของ Morbius ก็จะใช้การเคลื่อนไหวของสัตว์ร้ายครับเหมือนตอนที่โปเกมอนต่อสู้กัน หลังจากชมมาแล้วเพื่อนๆคิดว่าจาเร็ด เลโต้สอบผ่านในบทบาทของ Morbius ไหมครับ หรือว่าเพื่อนๆได้ชมภาพยนตร์มาแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรแล้วอยากให้คะแนนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทาง Major Group ได้ทันที แล้วพบกันใหม่ใน POP cultJOR ตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ